สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปคลิปนี้นะครับยังอยู่ผมก็ ที่อ่างเก็บน้ำปากห้วยขอนแก่นนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดู เขา ตกเบ็ดกระป๋องนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ เดินลัดเลาะไป ตาม อ่า อ่าริมเขื่อนริมอ่างเก็บน้ำนะครับ เออก็จะมีทางไปอยู่ เออดีมีทางไปอยู่ ว้าว แล้วก็ เดินไปไม่ไกลนะครับ โอ้ตรงนี้ เขาท่าอยู่ โอ้ยขวด พักร้อนก่อนครับ ร้อนมากๆ โอ้ โอ้ ต้องเดินไปอีกกว่านี้ เดินลงตรงนี้อีก แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วครับ นี่ก็น่าจะเป็นทางน้ำนะครับ ทางน้ำลงมาจาก ลงมาตรงนี้นะครับ นะครับ ผมจะพาเพื่อนนะครับไปตรงนั้นนะครับ ไปดูเขา ตกเบ็ดกระป๋องกันนะครับ โอ้เป็นไงมาก <coughs> เดี๋ยวพักเหนื่อยก่อน ตรงนี้แห้งนะครับ แห้งลงไปเยอะแล้ว เดี๋ยว พักเหนื่อยแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยเดินไปกันต่อ นี่ครับก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ นี่ครับเป็นทางน้ำลงมานะครับ นี่ แต่ตอนนี้ ผมต้องเดิน ไปที่โน่นนะครับ เดินไปตรงนี้หรือได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่ขึ้นไปข้างบน เดินเรียบๆไปตรงนี้ดีกว่า มันตื้นดีนะครับ ไม่ต้องได้ ขึ้นไปสูงนะครับ ว้าว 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 เพื่อเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผมทำได้นะครับ ไปได้ ไม่ต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวเลาะไปตรงนี้ดีกว่า อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย เป็นจังไดได้บ่ครับ
ได้บ่หลายตัวดอกอ่าคือปลาปลาตะเพียนนะ
อ๋อ
ห้างตัวนึง
เบ็ดอย่างเบ็ดกระป๋อง
สอง
โอ้ เก่ง โอ้ ฮ้อน
โอ้ยไหล
โอ้ตายตาย
โอ้ โอ้ยหลีนังวะนะ
โอ้
โอ้โหโอ้โห ต้องให้กระตบนางงามที่ละ
โอ้
โอ้ ยังดีได้บทได้นั่ง
นั่งนำหนึ่งเลยนะโอ้
นั่ง
ตาย ยังมาน้อยเดียวกับมึงจ้ะ
ไม่
โอ้ ได้จากตกอะ
ได้หกตัวถึงหกเจ็ดนี่
ตัวแฮมสเตอร์ปะ
มันเป็นปลาไส้ตันรุ่นสองสามนิ้วนี่นะ
อ๋อ
ตะเพียนก็ตัวนึงก็สี่นิ้วตัวนึง มาตอนใกล้เที่ยงเนี่ยเที่ยงเนี่ย ไม่ได้มาแต่เช้าน้ำเพิ่น
อ๋อ นี่ย่างไปพุ่นได้ปะ
เด้ได้ยางอ้อมไปไปจุดแล้วก็วิวดีนะนะครั้งนั้นเป็นอ่างน้ำ วิว
มือนี้บ่ไหว
ฮะ
น้ำเบิดละ <laughs> ย่างไปต่อบ่ไหว
เอออีเหลือหน้ามาเดี๋ยวจะเหลืองนั่นนะเออมันนี่ มันบ่ค่อยแดดจ้าหากมันเอ้าอ่ะ
เอากินน้ำจังอะ เดี๋ยวมือหน้าสิย่างไปพุ่นเอาบ่
เอ
บ่
อย่างพุ่นเนาะเตรียมน้ำไปนั้น แต่พุ่นก็มันจะมีเวิ้งน้ำอยู่พุ่นก็ มันหลังเขาพันอ่างพุ่นโอ้งามตัวนั้น
บ่ อืม
ถ้ามีเรือหรือมีอย่างนี้ไปตกเบ็ดแถวนั้นปลาปลาเข้าโซนปลาตะเพียนไงเขาได้กันดี
เอาสิมากางเต็นท์หาหาบ่อนกางเต็นท์นะ
กางเต้นเขาก็ไปกางไปพุ่นก็ได้ยางเรียบไปนี่นะ
บ่
ยางได้ง่ายแล้วล่ะเดี๋ยวน้ำมันลดแล้ว
แม่น
ยางไปบ่โดนยางแป๊บเดียว
ย่างไปพุ่นย่างไปพุ่นก็ได้หนูบ่
ได้ ว่ายางเอาไปพุ่น
ลัดลัดปลานี่ไปเนาะ
มันบ่ปลานี่มันที่บ่ไปบ่ถึงมันที่ยางโค้งบ่พุ่นพอ
นะ
มุงต้นไม้เขียวๆไปพูดมันจะมีเวิ้งน้ำอยู่เรื่องนั้นนะ
เนอะ
เวิ้งน้ำยาวไป
โอ้เวิ้งยะยาวไปพุ่นตีอีกเหรอ
ไปพูด แมนเขียวยาวฮอดกว่าแล้วนี่อันนี้เป็นเกาะกลางนี่ยางไปได้เยอะนะก็ยางไปเกาะได้
อ๋อไปได้แค่นี้
ไปได้ฮอตบริมในนี่ไงเกาะกลางไง
อ๋อ
แต่ว่ากันเขาจะไปพุ่นก็ไปได้เรียบไปพุ่นกว่า
แต่ไกลเด้อ
เรียบไป มันก็เป็นหาดคือกันเรื่องที่หนังจ้ะ
บ่
เออหาด บ่สูงเท่านี้ใช่ไหม
อ๋อ
หาดลอยๆ ดี มีมาตั้งเต็นท์ตั้งแคมป์ตอนค่ำๆตอนเช้าๆอากาศดีจ้า
ตอนยามมื้อแลงนะ
ป่ามันขึ้นบ้วนดีอยู่แถวในนั่น
ค้างคืนจากคืนนึง
มีเบ็ดน้ำนิ่งดี
มีเบ็ด
สมาก
เผาปลากินโอ้
ได้
เข้าท่าเลย
สมากค่ำๆพวกปลาตะเพียนเข้าดีนะ ยามคืนนี่ก็ปลาหากินคืนก็บางคนเขาก็ได้อยู่อยู่ศกไงก็ได้
อ๋อ
ปลากายไงก็ได้
อ๋อ
ยามคืนอากาศบ่ร้อนมันเย็น อ่า
โอ้
เมื่อนี้เงียบเลยตัวนั้นนะ
บ่
เงียบเลย
เอาเมื่อวานนี้นักว่าได้ปลาไก่กัน
ปลาไก่ได้อยู่ล็อกตรงกลางร่มนั่นน่ะนะ
บ่
แมน
โอ้ยหมาบ่ถึงมือเนาะคนเฮาอะ
แต่อันนี้ก็ได้คือกัน
เหรอ
สามโลกว่าจะหักได้
มื้อใดเมื่อวานนะ
บอได้ได้ที่แล้วนี่
เหรอ
นี่ดึงขึ้นตัวง่ายแขน ไปไง้
โอ ยหมาบ่ถึงมือ
เมื่อวานนี้อยู่เพิ่นก็ได้คนละตัวสองตัวกันหักตัวน้อย
เมื่อวานนี้ว่าสิมาดิเมื่อวานเนี่ย
ตัวโล อันนี้ มันก็ขึ้นอยู่เลยคือกันแต่ยังบ่ถึงจังหวะมันกินเท่าก่อนหน้านี้มันก็ขึ้นวีน้ำวืดลงไป
อืม <coughs>
ขึ้นมาเห็นห่างง่ายก็วืดลงไป แถวนี้นะ จังหวะมันถึกส่วนมากปลาไก่มันจะกินพวกปลาน้อยนะ ถ้าปลาน้อยมันกินเบ็ดนะที่มันก็ติดเบ็ด
ปลาน้อยแล้วเหรอ
บ่มันแม่นขนาด แต่บางทีลำอ่อนที่มันก็กินบางที
บ่
แต่ปลายี่สกนี่ถึกหน้ามันกินนี่โอ้บักใหญ่ห้าโลหกโล ดึง
เบ็ดใช้เบ็ดจากดวงเนี่ย
ได้สอง
ใช้สองดวงได้ปลาไก่อ่ะ
ได้มันกินดวงเดียวเท่านั้นนะแต่มันกินเป็นดวงเดียว
ดวงน้อยๆนะ
อันนี้ก็ใส่เบอร์เกียรติก็กึ่งใส่ป่าน้อยก็ได้ป่าใหญ่ก็ได้นะ
เหรอ โอ้ได้ปลาไก่บ่ธรรมดาละ
อืม อันนี้ใส่เบ็ดของ ไอ้พวกกากามาเบอร์เกียรติใส่อยู่นี่
อืม
ตัวใหญ่ได้ปลาห้าหกโลก็ได้บ่ลาบ่ยัง แต่ว่าเวลามันดึงไปนี่มันแห้งเขาก็ปล่อยปล่อยไปก่อน
เล่นกับมันก่อน
เล่นกับมันก่อน แล้วมันใกล้มันก็ดึงงวงงวงมาเลยก็มันฝืนฟืดไปอีกเขาก็ปล่อยฟืดฟืดฟืดไป ตามที่รอบกันฮะมือมันหงายห้องขึ้นอ่ะ บ่มี
เอาเอาจนมันเมื่อยนะ
แม่นคันเมื่อยแล้วมาเฟียฟังอีหลีนี่มาตื่นคนรอบใกล้เฮายังพันได้อยากตื่นฟืดไปใกล้ๆนะบนเนี้ยพอเมื่อยแล้วก็ดึงมาก็มาหงายท้องขึ้นเลยปะเนี่ย
บ่
หงายท้องขึ้นเที่ยวบ่ได้ใส่วิ่งจากเที่ยว ลากมาใกล้ๆฟังดึงไส้
อืม
ไส้ดึงแล้วเขาก็ไปโยงนี่โดดในแต่ฟังมันก็บ่สะบัดบ่อย่างมันเมื่อยแล้วนะ
เมื่อยแล้วเด้เล่นเล่นจนเมื่อยแล้ว
มันก็พุ่งขึ้นใช่ไหม อันโตห้าโลกว่าหั่นดึกกระป๋อง
โอ้
สายสั้นประโมที่แรกมันบ่ได้ต่อสายนะหลังสุดท้ายโมงนะที่เก็บเบ็ดแล้วล่ะห้าโมงแล้วล่ะ เวียนหลังสุดท้ายนี่ท่านที่ใดมันดึงไปนึกว่ามันปลาโดกินปลาน้อยบ่แม่นนะ เฮ้ยมันนั้นได้ห้าโลกว่าตัวนะ
อืม ห้าโลก็ดีนะ
อันนี้ไปหาซื้อซื้อลำออนซื้ออย่างไว้เด้อผมมาสวยได้มาเที่ยงเนี่ย ซื้อเบ็ดซื้ออย่าง นี่ถือว่ามันยังบ่ค่อยกินดีแต่ช่วงมันเข้านี่ ปลาสร้อยใหญ่ปลาตะเพียนนี่ บ่ได้อยู่แต่เช้าแล้ว ดึงมาเนี่ยพันได้เอาลงที่หลังอื่นดึงสลับกันอยู่แค่นั้น
<laughs> ผมก็ว่ามื้อนี้เงียบเนี่ยทางคุณก็เงียบ
เงียบ พากันเงียบเงียบอีหลีเลย
มื้อผมมามื้อนั้น ได้ดีอยู่
อืม
ได้ดีอยู่ วันอาทิตย์ที่แล้วเลย
อ่า
ไม่ได้
เงียบ เบิ่งจักหน่อยมันก็ขึ้นวืดแถวนี้นะปลากาย มาก็มาเป็นคู่เขาน่ะ เอ๊ะแต่เมื่อนี้เห็นหั่นสิแม่นปลาจีนหรือบ่แต่ปลายี่สกนี่ยี่สกนี่มันที่ขึ้นมาที่เห็นหางตีน้ำดีดน้ำเอา
ปลาจีนตัวแดงๆนะติ
ปลาจีนเมื่อมันขึ้นมาเอาหางมันแดงๆนี่ถ้าเป็นยี่สกนี่มันต้องวีน้ำแห้งแตกเพี้ยนี่เวิร์นขึ้นมาเป็นแดงๆเป็นคีบเป็นคีบว่าขึ้นเห็นหางนะเห็นหางเป็นคีบขึ้นห่างๆเนี่ยแดงๆ
เป็นไผ่ขึ้นติ โอ้
เอ้า ปลาจีนว่าวะถ้าปลากายนี่มันจะขาวเปิ้นๆเป็นตาเป็นข้างหน้า
เป็นเป็นจุดติ
นี่เป็นจุดนะแต่พอปลาจีนมันมาเอ๊ะ เป็นสองเฮียนะบาง ก้อน
โอ้มันสิกินก็บ่ใช่กินง่ายๆนี่
แม่นปลาใหญ่นี่ยุ่งที่หนังเฮียบ้วนยามมื้อเช้ากินมื้อแลง แต่มื้อที่ได้ให้มันบ้วนตอนลงเบ็ด เงียบที่เราบ่กินนั่น
เห็นมันบ้วนนี่อย่าไปคิดว่าสิได้
แม่น ปลาใหญ่นี่หลัก
<laughs> เออ
กินง่ายแค่ละ
ครับ รู้จักความที่ได้เนี่ย
แล้วนี่มาบางครั้งกาพุ่นนะคำเป็นนะคิดว่าบ่มีปลาใหญ่มาดึงมากินแล้วล่ะมากินมันนะ มาถึงจังหวะเพิ่นดึงปลาแม่เนาะเมื่อวานเพิ่นก็ดึงกันอยู่เพิ่นเอ้าเพิ่นเด้ อ๋อนึกว่าดึงปลาใหญ่ตินั่นน่ะ
ล้างมือ
มันเอาอย่างนั้นคน
โอ้นอนอยู่นี่ก็ได้กันเนาะ
ได้เมื่อคืนมามานอนวะ
คืนมา
ไปก็ไปอยู่ยามเมื่อคืน ห้าโมงครึ่ง
โอ้ผมมาผู้เดียว บ่กล้าอยู่แล้ว
บ่มีหยังดอก มาก็ดังไฟฟืนก็หลายนะครับดังไฟก็เฮาก็
บ่ เอาเบ็ด
ยามคืนมาป่าน้อยมันสิเรียบข้างๆนี่เฮาก็ใส่เบ็ดน้อยๆปลามากินกับฟังเป็นฝูงฝูง ปลาใส่จานน้อย
อืม เอาเผากินเนาะ
อืมครับ มากับส่วนโมมาคนสองคนอยู่ อากาศดียามคืน บางคนเขาก็ขี่เรือเข้าไปในปูในผงบางทีเวิ้งน้ำใหญ่อยู่ข้างหลังนะครับ
โอ้ผมต้องวางแผนก่อนนะอันที่เข้าไปข้างในอะ
โอ้
ผมต้องวางแผนต้องเตรียมมันอย่างให้พร้อมแล้ว
เตรียม แต่ที่แน่ไปบางทีเขาต้องอุปกรณ์ไปใส่กำไรกำไรชีวิตเขาแน่เอาเบ็ดไปจากหลังสองหลังเตรียมเหยื่อ
นะ
ไปจากน้อยนะ
มีดเบ็ด
นั่นน่ะ
ไฟแช็ก
นั่นน่ะ
อันนึง
เตรียมไว้
อย่างเครื่องมือป้องกันตัวนั่นนะ <laughs> ต้องเอาเข้าไปเนาะ
แต่บ่มีโจรผู้ลุ่มผู้ไล่อย่างดอกมีแต่ไก่ป่านะบ่ทันนะ
เอาเกิด เกิดเสือเสียงเสือสิงกระทิงแรดขึ้นมาโอ้ เอามันบ่รู้ดิ
บ่ มันแต่
อย่างน้อยก็ต้องมีมีดอะ
แต่มีฮกฟานฮกฟานก็มี
ไว้อะนะ ฟันบ่ได้ดอก
แล้วบัดทีนี้อัน ตอน ตอนน้ำลงใหม่ๆเคยเห็นหอยมันเอ๊ะคันหอยตีนหมาใหญ่ปานนี้ มันเนี่ยอยู่บนเวิ้งนี่น่ะเนี่ยน้อยเดี๋ยวอันจุงเทิงเนี่ยแล้วนี้ไปซ้อมเบิ่งคันหอยตีนหมานี่มัน มันบ่แม่นที่นะว่ามัน มันตีนน้อยตัวใหญ่ปานใดก็ตีนบ่ใหญ่นี่ตีนใหญ่ใหญ่ใหญ่เป็นจ้ำเป็นหอยสั่งหอยมันตีนหมาแต่ว่าเป็นตีนเสือนี่นะ
โอ้ย
ไปหาไปได้ คิดเมื่อนั้นคิดดูว่าใหม่ๆมันมากินน้ำเมื่อคืนนี่เดี๋ยวให้ เราก็ได้ยินเสียงมันอย่างพึ่งมันแล่นใบมันบ่แม่นคนดอกมาตอนนั้นบ่มีผู้ใดมากันดอกยังบ่มากันเที่ยวมา
บ่
คนเดียวมานั่งอันเบิ่งปานแต่คึมคึมกูข้ากูข้ากูแล่นกันไปพุ่นนะวะขึ้นไปเทิงวะ
อืม
นะโน่นนี่น่ะ
เห็นก็บ่เป็นหยังดอกวะ
บ่บ่เป็นหยังมาหากินน้ำสัตว์มาหากินน้ำมันอย่างอื่นบ่มีหยังดอก
ฟานฟานนี่คือหั่นนี่บ่
ฟันมันก็ คือพวกกวางพวกหยังไป
บ่
หักตัวที่น้อยกว่าตัวน้อย
ตัวน้อยตัวแห้ง
ตัวน้อยแม่นหั่นน่ะ ตัวสำหกสำกิ้ง
มันบ่มีเขา
บ่บ่มีเขา
ฟานนะ
ตัวน้อย แต่นี่ดำๆก็ลอกก็ลอกยามคืนนี่เบิ่งใจ ถ้าผู้ใดไปยามคืนก็เห็นแต่ตามัน
เหลี่ยมมองๆน่ะบ่
อันนี้ก็มีนั่นก็มีไก่ปลาหลายไก่ปลาอยู่ที่นี้ก็หลายเนี่ยเบิ่งมันขันยามมื้อเช้า
บ่
ขันตอนนั้นก็ขัน ปกติเนี่ยปลาสร้อยใหญ่หรือปลาตะเพียนนี่เงียบช่วงนึงนั่นนะ มันจะไปกินช่วงห้าโมงแลงก่อนที่ห้าโมงแลงชุดหนึ่ง แล้วก็กินตอนบ่ายโมง แล้วก็ตอนเที่ยงก่อนเที่ยงตัวนี้นะมันเป็นช่วงเป็นช่วงสองเที่ย
เข้าเข้ามาเป็นบาง
อืมแต่
ช่วงเวลาของมัน
บางเที่ยมันกินมันก็กินไปเรื่อยๆแต่
อืม
ที่ซ้อมเบิ่งนี่มันที่ดึงเป็นช่วง
เต็ม
ปลาน้อยกินแล้วก็
กินแล้ว
ถ้าตัวใหญ่นี่ไม่ต้องคิดดอกอันตึกตักตึกตักเนี่ยกระป๋องไหลลื้อลื้อม้วนแล้วก็ม้วนน่ะ
จะ
คันมันบ่สุดสายเขาก็เอาทันถ้าสุดสายเมื่อแดดมันลากกระป๋องเขาไปพุ่นก็เอาเรือไปนำเอา
อ๋อ
เรือไปนำเอามันเมื่อยมันก็โยดกระป๋องเขาก็ฟูน้ำอยู่ดอก เคยได้หลายตัวแล้วท่านนะ
เหรอ
เป็นยังไงอยู่ที่นี้น่ะ
ลงมาบ่เห็นกระป๋อง
ลงมา <laughs> ว่าตื่นตื่นตื่นว่า บางทีก็ได้ยินเสียงอย่างเอาบ่ทันมัน
บ่
มันลากสายสุดก้อนนั้นเรื่อยๆๆๆๆเขาก็ รีบลงมาสิได้มาลำโพงโด่งพูด จะโดดนำกันบ่อยมันลืดลืดลืดถือว่าปล่อยมันจะแนมแล้วก็ไปเอาเรือเอาเรือแต่ก็ได้ที่มันว่างๆก็เอาพายออกมา
บ่ทันนะ
เรือจอดอยู่ท่าตรง
ว่ะเราคือกลับเลยคือว่า ข้างกลับลงไป
อืม
มันคือน้ำแข็ง
ช่วงนี้ก็กินแต่น้ำนะมันเอากินน้ำอุ่นก็บ่ค่อยอยู่ท้องหรอกมันคือน้ำเย็น
เอาเบื้องโก
แต่สำเพราะว่ามันก็ดึงให้ได้ ดึงตึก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 อยู่นะปลาตัวน้อย ตะเพียนพวกปลาสร้อย ปลาสร้อยจัน อยู่ตรงนั้น
ไม่บ่
ก็ดูก็ ลองก่อนเนาะ
ดึงมือปะ
บอ เดี๋ยวลองมันก่อน มันที่นั่นบ่ แย่มันหลุดกัน ติดป่าน้อยมันกระตุกแหงนิดนึงมัน ติดป่าตัวน้อย ป่าตัวน้อยแล้วว่าอย่างนั้นหนังฮามันลอยมา
โอ้
รุ่นนี้เรียกปลากายเอาเดีย
โอ้
เนี่ยปุ๊บตัวนี้เราได้ความเลยเลยเนี่ย
ปลาไปอ้อยปลาไก่
เนี่ย เนี่ยห้าโล เนี่ยดวงตรงนี้แขวอยู่นี่เบ็ดอ่ะ
บ่
อืมเนี่ย
โอ้
ตัวห้าหกโลเอาอยู่เลยเนี่ย
เก่งเก่ง
แล้วก็บลาซ้ำเนี่ยอันของกามาเนี่ย
อืม
อืมกันได้ตำแหน่งที่ไหนเนี่ยต่อยไงบ๊อบอืมหรือปลาดัว แต่มันก็เยื่อหมดแล้วล่ะเดี๋ยวได้ลงเยื่อไหม
อืม
แต่ว่าคันได้ปลาตะเพียนตะเพียนตัวใหญ่ดี
บ่
ปลาสร้อยก็ตัวใหญ่
ยกให้ผมเบิ่งอย่างโอ้
โอ้ย
ได้พอกินอยู่นะ
อ้าวเนี่ยได้คันได้ปลาตะเพียนมันก็ที่ตัวใหญ่ได้ตัวนี้นี่ไง
ครับ ครับ
ตั้งตัวนี้นะ มาตอนเที่ยง พอได้ปิ้งแรงกันอยู่ดอกกันสักกินนะ
<laughs> อ่าแล้วแรงอ่ะนะ ทอดกินเนาะ
แต่ว่าคันมันได้เข้าเรามันเข้าดึง เมื่อนี่มันเป็นเงียบๆได้สักว่าไอ้หลี
อืม
อากาศมันขึ้นๆจังเลย อนุรักษ์พื้นบ้าน
<laughs> หากินแบบพื้นบ้านนะ
ของอนุรักษ์ ไทยอนุรักษ์เขาไม่ได้นิยมฝรั่งเขานิยมเป็นไทย
แมน แมน อันนู้นอันนู้นเอาแต่ฝรั่งนะ
เขาก็ยังว่าไอ้เท้าเจ้ายังเป็นคนไทยอยู่เออวะ เขาเป็นฝรั่งกันเบิดแล้วนะ <laughs> บอเป็น
<laughs> โอ้ยไปซื้ออย่างกันละตั้งหกร้อยเจ็ดร้อย กันละเป็นพันพันกว่า กระป๋องกระป๋องเดียวนะหาเก็บเอาได้ก็ได้
เขาก็ซื้อเอาพวงซื้อเบ็ดมาปลูกคือกันกับฝรั่งนะ แทงมาไก่นี่นะ มันก็ขึ้นไปแถวใกล้ๆนี่นะ เฮ้ยเบาเมื่อกี้นี่ถ้าเหมาะจังถ้าภาษาดึงแค่นี้เรา อีกหน่อยประกายขึ้นมาต้องทำเลยอะ
แม่นเลยบ่
แม่นเลยอะ
โอ้
ตำแหน่งแบบนี้น่ะ รุ่นนี้น่ะประกายเอาดีอะ
มวบเข้าไปเที่ยเดียวเนาะ
ดึงมันไม่อยากขึ้นเด้อประกายกินนะ กินไปนี่มันมันที่กินแล้วมันและไปน้อยเดียวแค่นั้นและไปแล้วมันไปเปอยู่แล้วนี่เขาก็ใส่เขาก็ยานโจโจโจโลอยู่ก็มันบ่ไหลเชีย มันไปแม่อยู่กับดินนะเขาดึงไปนี่คือกับมัน
ครับ
ดึงไม่ไงแต่มันเกาะอย่างเงี้ยพอดึงหนักๆไว้หรือจังปึ๊ดมาจังแลนจืดปะเทียเจิดพอเจิดจะแปลกน้อยใส่ลงกามันสิสะบัดเลยถ้าข้างใดนึงนี่คาดเลยละมันบ่คาดก็ดีไปเขาก็ได้มันท่านน่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
มันขึ้นสะบัดพอมันสะบัดได้คาดเราก็บ่สะบัดดูดออกไปเนี้ยถ้ามันหลุดถ้ามันบ่คาดตรงนั้นก็ยอมละก็คอยเจิดไปเจิดมามาใกล้ๆคือวีน้ำวนอยู่แถวเนี้ย
อ๋อ
ขึ้นมาแล้วมันห้องอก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 แล้วป่ากายมันห้องแล้ว
<laughs>
มันห้องสั่งหันเนี้ยโอ้โห
คือปรากฏนี่วะ
เออ
<laughs> นี่ขึ้นแหงขึ้นแหงได้
เวลาเรือเขามาเหมือนที่นะ มันได้ธรรมชาติได้กำไรชีวิตเราก็แบบนี้น่ะ
ครับ
มันก็มีความสุขไปอีกแบบนึง
อืม
แต่ทรมานตรงที่เรามานั่งสู้แดดสู้อย่างแด้
สู้แดดสู้ลมนะ
อืม
ลมบ่ได้แดดนี่เด้
อืมแดดนะ ปลาสร้อยตัวนี้ก็ตัวใหญ่ดีจ้าแต่เดือนแล้วนี่ตกนี่ นี่เห็นเข้ามาเที่ยวจังเดียว
ยังบ่ได้เวลามัน
คันป่ากินน้ำเลยก็ต้องมาหันหน้าดอกเต็มไปเลยนะ คนนะ
คนนั้นบ่
อืมดูข่าวดีจังอะ พากันมาเต็ม
โทรโทรหากัน
เขาหากันนะ
<laughs>
ผู้หญิงผู้หญิงผู้เฒ่ากันนะอันช่วงมันกินแดนช่วงเดือนแล้วนี่แดนผัวเมียคือมานั่งเนี่ยอันเมียหันแต่ละเฒ่าแล้วย่างคือบ่ไหวแล้วดิได้คานขึ้นไปเอาของยา
ครับ ครับ
คานขึ้นย่างลงมาแล้วก็คานขึ้นไป
อ๋อ
ย่างเนี่ยเออ ไอ้ช่วงมันกินมัน
โอ้สิบ่ได้ขึ้นมาทุกมื้อติ ปัญหามาถึกมือปากไก่
โอ้ มันก็มีโอกาสนะ
ฮะ
แต่มื้อนี้เจ็บสกายนี่พวกปลายี่สบนี่มันที่มักอันอีกแบบนึงมักขาวๆอืมแต่นี่บ่ได้เอาไข่ตีใส่กับอันพวกอาหารปลากินพืชพวกบางอย่างนี่ใส่แต่ปลาเกล็ดอันรุ่นปลาตะเพียนปลาสร้อยปลายี่สบนี่
บ่ อืม
ธรรมดาเป็นปลารวม
ครับ
แต่พวกนั้นเพิ่นได้ผสมอีหลีลางคนเขาก็ใส่อันแบบสูตรอันเนื้อหมักไว้สองสามคืน
อืม
ที่เขาตีไข่ใส่
บ่เคยใส่หัวเสียบ่
หัวเชื้อนี่ ที่ผ่านมาหั่นใส่นมแมวอะปลาสร้อยปลาตะเพียนมัก
อ๋อ
แล้วเฮ็ดเงี้ยเหลวๆจักหน่อยแทงไปมันมักมัน
ครับ
มันมักกะทิพวกนั้นนะแต่มามื้อนี้
ครับ
หัวเชื้อก็มีหัวเชื้อกล้วยก็มีหัวซ่าเอ้ย ไส้เดือนแดงก็มีนมแมวก็มีครับมื้อนี้สิลองใส่อันโตหัวเชื้อไส้เดือนแดงลองเบิ่งว่าซั่นนะ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วปลาตะเพียนนี่มันมักพวกเอา
อ๋อ
กินนมแมวกับกินกล้วยนะกินแต่นั้น แต่ว่านี่ลองใส่เบิ่งหัวเชื้อของ เอ้ยนี่เบิ่งเพราะว่าเห็นปลากายแล้วปลากายมันมักขาวบางทีมันหลงมาดมเหงื่อแล้วมันโฟมมันลอยบางทีมันได้กินนะ
ครับผม
คิดเป็นซั่นซื่อเลยนะเพราะว่ามันกินไส้เดือน
อือฮึ
มีไส้เดือนก็มันก็กินปลากายนะ
ครับ
ก็เลยลองเอาหญ้าสูตรไส้เดือนแดงนี่มาผสมจักหน่อย แต่ปลาน้อยจะคิดมากหรือบ่มากก็บ่รู้แต่ลองเบิ่งเพราะเห็นแต่เคยเอาไส้เดือนตกเพิ่นก็ตกกันอยู่ฝั่งนั้นเพิ่นก็ได้กัน
อืม
บางคนนี่เขาที่เอาไส้ไส้เดือนเขาเกี่ยวเบ็ดอีกดวงนึงอันนี้เป็นโฟมปั้นใส่กับหำลำเฮานี่น่ะแต่อันเบ็ดดวงสุดท้ายอันทางท้ายนี่เขาสิเกี่ยวไส้เดือนนี่น่ะแล้วเขาก็ได้อ่ะ
ครับ
อาหารเขาก็เฮ็ดกันคือกันเขาก็ได้ แต่ของบ่เฮ็ด อาศัยว่าถ้าปลาน้อยมาที่ได้มื้อนั้นก็คงเป็นปลาน้อยติดเบ็ดนี่น่ะมัน
อืม
มันกิน
จังหวะเนาะ
อืมจังหวะนั้น
จังหวะนั้น
เนี่ยมันขึ้นโซอยู่เนี้ยเดี๋ยวนะเบิ่งจักหน่อยก็ บ้วนบื้อไปนี่เลียบไปนี่นะ
มันจะหากินพอมันเนาะ
มันก็อยู่นี่นะ
<laughs>
แต่นี่ยังบ่เห็นปลากายเนี่ยเมื่อทุกเมื่อที่เห็นปลากายมาละโอ้เป็นบ้วนอยู่หันแด้บ้วนอยู่นี่นะบักใหญ่เปิ้นวนขึ้นมาเลยละ
ครับ อืม
ตีน้ำบ่แห้งดอกแต่ปลาโดนี่ ปลาโดนี่มันที่แห้งปลาโดป้าม
อืม
บ้วนจากปลาคอเนี่ยปลาโด
บางเที่ยมันก็ไล่ปลาน้อยกว่า
ไร หากบ่มีเบ็ดสองคนเขาก็เบ็ดมาตีเขาคนคนก็บ่ได้ดอก มันเอาของมาตี
ผมว่าสิเอามาลองตีเบิ่งนะ
ก็บ่แน่นี่คือจังหวะ
ฮะ
คือจังหวะมันทึกมันลอยมาพอดี
อืม มื้อใดขึ้นมาเล่น ก็ติดเบ็ดมานำ
นี่ให้สัตว์เหรอ มาตีน้ำเบิ้งจ้ะน้ำเบิ้งมันเนี่ยมันกลางๆตีไปแล้วก็ลุดๆๆไปพวกป่ามันไล่กินปลาน้อยพวกแม่งมาที่มายุ่งที่น่ะน้ำเบิ้งน้ำอย่างเป็นที่น่ะพวกปลากายปลาโด
ฮะ ฮะ อืม ครับ
ก็ขึ้นมันจะดีจังเนี่ยแต่วันนี้น้ำลึกเลยเนี่ยเนี่ย
อืม
เลยโทษถึงไปเป็นน้ำลึกเลยนะเพิ่นเนี่ย
ครับ
เข้าไปในนะ ที่บ้วนจังดีจังเราป่าน้อยก็ที่วนอยู่แถวนี้มันไล่กินปลาน้อย
ครับ เดี๋ยวสั่งเหยื่อใหม่มาก่อน
อืมเจ้า ว่ามาดูเตียนตัวแดนในยูทูบเบอร์เขาก็ได้ <laughs> เบิ่งเลยแต่นี่ก็พิมพ์ว่าได้คือโอเมก้าสาม กับล้ำ แล้วก็นอกนั้นก็เอามะขวิด ส่งน้อยก็ได้หรือว่าเอาหัวเสื้อลุงดอนหรือไม่อย่างก็ได้ส่ง
ครับ
แต่ปลายี่สกนี่ถ้าช่วงมันเข้าอีหลีมากินมอกๆไป
อืมครับ
คือจังแป้งเหล้าแป้งสาโทไปอย่างนั้น
ครับ
ที่ออกกินตุๆมอกๆไปอย่างนั้น พอ ก็เคยได้ก็ย้อนแบบนั้นสนอกตอนกินแบบนั้นเคยได้อยู่ประจำ
อืม